สวัสดีค่ะทุกคนสายป่านนะคะจากเพจ spsaypan ค่ะ วันนี้นะคะป่านก็จะมาเมาส์มอยนะคะเป็นไฟเบอร์นะคะที่ป่านเนี่ยกินมานานแล้วนะคะ แล้วก็กินมาประมาณ สอง ปีแล้วนะ แล้วก็แบบว่ากินทุกอาทิตย์เลยนะคะ อาทิตย์หนึ่งประมาณ สองสาม ครั้งนะคะ แล้วก็รีวิวบ่อยมากนะคะ หลายคนรู้นะคะ แฟนเพจรู้นะคะ ซึ่งจะเป็นแบรนด์ไหนไปไม่ได้เลยนะคะ นอกจากนี้เลยค่ะ Jejuvita นะคะ เอ็กซ์ เอส Talk นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นรสน้ำผึ้งมะนาวนะคะ แล้วก็อร่อยมากเลยนะคะ จริงๆเนี่ยป่านก็รีวิวนะคะ แล้วก็พูดในไลฟ์เนี่ยนะคะ บ่อยแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาเมาท์มอยกันอีกครั้งหนึ่งว่าเฮ้ยทำไมมันดีงามยังไงนะคะ แล้วก็ทำไม สอง ปีตลอดมาเนี่ยก็คือป่านรีวิวตลอดนะคะ แล้วก็ทานตลอดเลยไม่เปลี่ยนใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ซึ่ง Jejuvita นะคะเป็นแบรนด์นะคะในเครือคามาสนะคะ แล้วก็มีคอนเซปต์นะคะว่า beauty is yummy นะคะ เพราะความสวยคือความอร่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ป่านชอบนะคะ อย่างแรกเลยก็คือรสชาติดีอร่อยนะคะ ไม่มีน้ำตาลนะคะ แล้วก็แคลอรี่ต่ำอันนี้คือสิ่งที่ป่านมองเป็นอย่างแรกนะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะก็คือเขามี L-Carnitine จ้า ก็คือตัวนี้ดีงามมากเลยทุกคน คือจะช่วยแบบเผาผลาญนะ ก็คืออย่างป่านเนี่ยนะป่านออก ไอ เอฟ ตอนเที่ยงใช่ไหมแล้วป่านก็จะกินประมาณเที่ยงนะคะ หรือว่าบ่ายโมงนะคะ ซึ่งมันก็จะไปออกประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งคือแบบตรงเวลามากแม่ แล้วก็แบบหมดไส้เลยอ่ะดีงามมากเลยนะคะ ปัญหาของป่านหลักๆเลยนะคะ ก็คือป่านเนี่ยเป็นคนที่ท้องผูก แล้วคือปกติเนี่ยก็จะพยายามกินแบบอะไรที่มันมีกากใยใช่ปะอย่างเช่นพวกแบบผลไม้ผักอะไรอย่างเงี้ยแม่งไม่ช่วยทุกคน ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยก็คือมาค้นพบนะคะ เมื่อไม่กี่ปีมานี้เองนะคะ ว่าการที่เรากินโปรไบโอติกนะคะควบคู่กับไฟเบอร์คือแบบดีมากแม่ตอบโจทย์นะคะ ชีวิตปัญหาท้องผูกมากถึงวันไหนที่เราจะไม่ได้กินไฟเบอร์ หรือว่าวันไหนที่เราไม่ได้กินโปรไบโอติกเราก็ยังเหมือนแบบขับถ่าย เหมือนคนที่ขับถ่ายปกติอยู่นะคะ ก็คือจะมีเป็นไฟเบอร์ที่เป็น Jejuvita นะกับโปรไบโอติกเนี่ยก็คือดีงามมากเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ Jejuvita เอ็กซ์ เอส Talk นะคะบัตรเนี่ยกินมานานแล้วนะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะก็คือประโยชน์เขาเยอะนะคะ แล้วก็ช่วยเผาผลาญด้วยก็คือกินตอนกลางวันเนี่ยเวลาเราเดินทำงานเนี่ยก็คือมันจะช่วยเผาผลาญไปด้วยอ่ะคือแบบดีมากเลยนะคะเลิศมาก จริงๆแล้วนะคะ คนที่ท้องผูกหรือว่าคนที่อาหารไม่ย่อยนะคะ ส่วนตัวป่านนะมองว่าเวลาเราอึดอัดมากเนี่ยหลังกินนะยิ่งเราเป็นคนที่ท้องผูกอยู่แล้วนะ แล้วก็ไม่ได้แบบเข้าห้องน้ำเป็นประจำทุกๆวันอย่างเงี้ยก็คือจะมีของเสียนะตกค้างในลำไส้เป็นเวลานานนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยคิดว่ามีความเสี่ยงนะทุกคนเป็นมะเร็งได้ สมัยก่อนเนี่ยเคยคิดว่าเราเนี่ยจะมีความคิดไปโปรแกรมดีท็อกลำไส้ดีไหมมันก็แบบแอบน่ากลัวนิดนึงที่แบบจะต้องเอาอะไรเข้าไปในร่างกายของเรา แล้วก็ไปกวาดเอาสิ่งสกปรกออกมาอะไรเงี้ยมันก็แอบเขินอยู่นะคะสำหรับตัวป่านนะป่านก็มองว่าการกินไฟเบอร์เนี่ยมันดีงามมากเลยทุกคน ซึ่งไฟเบอร์ของ Jejuvita นะจะมีถึง เจ็ด กรัมเลยนะคะ หรือว่า ยี่สิ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรือการที่จะดีท็อกนะคะเราจะต้องกินอาหารจากธรรมชาติต้องทานผักผลไม้เนี่ยอย่างน้อยสี่ร้อยกรัมต่อวันนะคะเพื่อให้กากใยนะคะอาหารมากพอที่ทำให้ร่างกายเนี่ยขับถ่ายซึ่งมันแบบเยอะมากแม่คือใครจะมากินผักผลไม้แบบเกือบครึ่งโลต่อวันนึกออกปะแล้วป่านก็ไม่ได้มีวินัยที่จะกินผักได้ทุกมื้อทุกวันขนาดนั้นนะคะส่วนตัวป่านเนี่ยก็คือสะดวกกับการกินไฟเบอร์ที่เป็นไฟเบอร์แบบชงมากกว่านะซึ่งตัวป่านเองนะคะก็ไปเจอ Jejuvita เอ เอ็กซ์ Talk นะคะคือมันดีมากแม่ก็คือมันเห็นผลตั้งแต่ซองแรกเลยกินแล้วเนี่ยรู้สึกว่าหนึ่งเนี่ยอร่อยนะคะสองเนี่ยก็คือไม่ปวดบิดนะแล้วก็ขับถ่ายไม่ได้แบบหลายครั้งอ่ะก็คือหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเรากินครั้งหนึ่งใช่ไหมคะเราก็จะเข้าห้องน้ำประมาณสองครั้งหรือว่าครั้งเดียวเท่านั้นนะคะแล้วก็ขับถ่ายเหมือนคนที่แบบปกติไม่ได้แบบจูดอะไรขนาดนั้นนะแล้วก็คือตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบว่าชอบกินอะไรหนักๆนะคะอย่างเช่นพวกชาบูหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยก็คือดีงามเอาจริงนะคะตอนที่เริ่มกินใหม่ๆนะก็คือมีปรึกษาแบรนด์นะคะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะดีท็อกนะคะเหมือนแบบล้างลำไส้ทางแบรนด์เนี่ยนะให้คำปรึกษามาว่าเราเนี่ยจะต้องกินต่อเนื่องกันนะคะสามสิบวันเพื่อการ clean ลำไส้ที่เราแบบกินพวกชาบูปิ้งย่างหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเมื่อปีที่แล้วนะคะป่านก็ทานไปครบสามสิบวันก็คือจริงๆเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็อยากจะรีวิวนะคะว่าแบบเฮ้ยมันดีมากเลยจากที่เวลาที่เราแบบขับถ่ายยากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็รู้สึกว่าขับถ่ายได้ดีขึ้นแม้แต่วันไหนที่ลืมกินเนี่ยก็คือยังขับถ่ายดีขึ้นซึ่งหลังจากสามสิบวันนะอันแรกเลยก็คือหนึ่งเนี่ยพุงยุบนะสองเนี่ยก็คือรู้สึกว่าแบบน้ำหนักลงแม่จริงๆก็คือจากที่เราเหมือนแบบมันไม่ขับถ่ายอ่ะมันก็ทำให้เหมือนสะสมใช่ไหมแล้วพอแบบว่ากินอันเนี้ยแล้วก็ทำให้เราแบบขับถ่ายดีขับถ่ายคล่องขึ้นนะแล้วก็ตัวไฟเบอร์เนี่ยก็คือจะไปช่วยแบบดีท็อกลำไส้อะไรเงี้ยพอกินแล้วเนี่ยน้ำหนักลงด้วยจ้าผิวก็ดีขึ้นเพราะว่าได้รับการดีท็อกอ่ะเออซึ่งเขาเนี่ยบอกว่าคนที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกอ่ะทุกคนผิวพรรณก็จะไม่ค่อยดีซึ่งตัวนี้ก็ช่วยได้มากเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คืออร่อยตามคอนเซ็ปต์ก็เลย Beauty is yummy แล้วก็คือเป็นรสน้ำผึ้งมะนาวคือแบบอร่อยมากแล้วก็แบบว่ากินตอนกลางวันคือแบบชื่นใจลดการอยากกินน้ำหวานแถมแบบช่วยเผาผลาญด้วยตัวนี้นะคะเขาใส่ L-Carnitine นะคะมาจุกๆเลยนะถึงห้าร้อยมิลลิกรัมก็คือปกติแล้วเนี่ยสมัยตอนที่ป่านออกกำลังกายหนักๆนะคะแล้วก็ไปฟิตเนสทุกคนก็คือป่านเนี่ยจะต้องกิน L-Carnitine เนี่ยก่อนออกกำลังกายเพราะว่าจะช่วยทำให้เผาผลาญดีขึ้นซึ่งสูตรป่านเนี่ยก็เลยกิน Jejuvita นะคะสักประมาณตอนเที่ยงระหว่างวันที่เราทำงานเนี่ยช่วยแบบเผาผลาญได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะดีมากเลยซึ่งตัวแบรนด์นะคะเขาใส่สารสกัดมาเยอะมากเลยนะคะแล้วก็สารสกัดในไฟเบอร์ เอ็กซ์ เอส Talk เนี่ยนะคะไม่ใช่แค่ดีท็อกลำไส้นะคะยังมีตัวอื่นเช่นใบข้าวบาเล่นะคะจะช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะคะมีสารสกัดจาก apple cider นะคะที่ช่วยการกระตุ้นระบบขับถ่ายนะคะสารสกัดจากชาเขียวนะคะช่วยลดการสะสมของไขมันใหม่นะคะแล้วก็สารสกัดจากดอกคำฝอยนะคะตัวนี้เนี่ยจะช่วยควบคุมน้ำหนักนะคะและที่สำคัญนะคะมี L-Carnitine L-Tartrate นะคะตัวนี้เนี่ยจะช่วยเร่งการเผาผลาญนะคะแล้วก็สารสกัดอื่นๆอีกเยอะมากแม่นะคะตัวนี้เลิศมากจริงนะคะสำหรับใครนะคะที่เป็นคนที่แบบขับถ่ายยากแม่แล้วก็เป็นคนที่แบบชอบกินแบบชาบูหมูกระทะหรือว่าชอบกินบุฟเฟ่อะไรเงี้ยก็คือแนะนำเลยนะคะเป็น Jejuvita เอ็กซ์ เอส Talk นะคะตัวนี้มันกินมาสองปีนะคะแล้วก็กิน ทุกสัปดาห์เลยนะคะดีงามจริงๆเลยนะคะสำหรับใครที่เป็นคนที่ขับถ่ายปกติอยู่แล้วนะก็อยากจะแนะนำว่ากินวีคละครั้งหรือว่าสองครั้งก็ได้ก็คือเหมือนกับว่าเป็นการแบบดีท็อกลำไส้อะไรเงี้ยที่เราเหมือนแบบกินชาบูหมูกระทะปิ้งย่างมาอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบสารตกค้างในแบบลำไส้เราใช่ปะตัวไฟเบอร์เนี่ยนะคะก็คือจะช่วยดีท็อกนะคะแล้วก็ช่วยแบบขับไอ้พวกนี้ออกมาดีงามมากแม่นะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอร่อยมากนะคะจริงๆนะคะเขามีเป็นไซส์นะคะที่เป็นไซส์ใหญ่นะคะแบบนี้นะคะอันนี้เนี่ยมีขายในวสันต์นะคะแล้วก็ออนไลน์ต่างๆนะคะแล้วก็ไซส์เล็กนะคะก็จะมีขายที่บิวเทียมนะคะแล้วก็ออนไลน์นะคะแล้วก็หน้าร้านค้าชั้นนำอื่นๆทั่วไปเหมือนกันแบบซองนะคะมีใน เซเว่น อีเลฟเว่น ด้วยนะคะแม่ก็คือนี้เลยสามสิบเก้าบาทนะบางทีเนี่ยมีโปรนะคะเหลือยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะคะตัวนี้ดีงามมากเลยนะคะแล้วก็ไม่มีน้ำตาลแคลอรี่ต่ำนะคะไม่ต้องห่วงนะคะก็คือใครที่ชอบกินแบบชาบูหมูกระทะแบบตอนกลางคืนอะไรเงี้ยก็คือกินตัวนี้ต่อได้เลยเช้ามาคือแบบ หมดไส้จริงๆ ของเขาดีจริงๆนะแม่แนะนำเลยนะคะก็วันนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะวันนี้ปันไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ